สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ พอกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ครับ ก็เป็นวันแรงงานเนาะนะครับมื้อนี้พี่น้อง ผู้ใช้แรงงานนะครับ ทั่วทุกประเทศเลยนะครับก็ได้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันเนาะนะครับ สำหรับสถานการณ์ฝนฟ้านะครับของประเทศไทยของภาคอีสานตอนบนของเฮานะครับทางอุตุนิยมวิทยาก็ได้ สินำมาแจ้งมาบอกกล่าวให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันนะครับตัวการหลักนะครับที่เฮ็ดให้ ช่วงนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีลักษณะของอากาศร้อนในช่วงกลางวันเนาะนะครับ ก็เนื่องมาจากความกดอากาศสูงนะครับจากประเทศจีนนะครับยังคงแผ่เข้ามาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนนะครับในขณะเดียวกันนะครับ ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ พัดปกคลุม แล้วก็เอาความชื้นเข้ามานำนะครับเฮ็ดให้ทางภาคอีสานนะครับภาคกลางภาคตะวันออกนี่นะครับกรุงเทพนำนะครับมีความชื้นค่อนข้างสูงนะครับในขณะที่นะครับในช่วงกลางวันนี้นะครับว่าจะเป็นมื้อวานหรือมื้อนี้อุณหภูมิในภาคอีสานตอนบนของเรามีอากาศร้อนนะครับอากาศร้อนถึงแม้ว่าจะบ่ถึงเกณฑ์ร้อนจัดแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อนเนาะอุณหภูมิ35 36 37ก็ถือว่าร้อนกันทีเดียวนะครับ นี่แหละครับในขณะที่มีอากาศร้อนๆจังซี่นะครับนอกจากนี้ยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนจากภาคเหนือเข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับหลายปัจจัยหลายตัวการแบบนี้นะครับเข้ามาผสมปนเปกันนะครับเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็วันที่1พฤษภาคมนี้ละนะครับ ก็ยังคงมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นอยู่นะครับ นี่เป็นภาพดาวเทียมนะครับภาพถ่ายดาวเทียมจากอวกาศที่ถ่ายลงมาก็จะเห็นนะครับแนวลมนะครับที่เกิดจากความกดอากาศสูงนะครับ ที่ปกคลุมประเทศเวียดนามแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับม้วนโตแล้วก็พัดปกคลุมทางอีสานเฮานะครับเฮ็ดให้มีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้เป็นแนวพัดสอบนะครับปกคลุมเกิดเป็นเมฆเป็นฝนอยู่ในช่วงนี้นะครับเมฆค่อนข้างหลายแล้วก็มีเริ่มมีฝนประปรายแล้วนะครับทางฝั่งตอนบนก็มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนาะโอ้หลายตัวอย่างตัวการนะครับหลายปัจจัยนะครับ มาเบิ่งภาพเรดาร์นะครับเรดาร์ก็จะเห็นชัดขึ้นมาอีกว่ามันมีฝนนะครับว่าจะเป็นทางจังหวัดชัยภูมิจังหวัดเลยนะครับขอนแก่นตอนบนนะครับ อุดรธานีนะครับสกลนคร กาฬสินธุ์นะครับขยับไปทาง นครพนมหรือแม้แต่ขึ้นไปทางจังหวัดหนองคายก็เริ่มจะมีฝนแล้วนะครับ เรดาร์ของสกลนครนะครับก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนไปอัดกันอยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่า ช่วงบ่ายค่ำคาดว่าจะมีการ เกิดเพิ่มเติมเข้ามาทางจังหวัดบึงกาฬนะครับ นครพนมตอนบนนะครับรวมทั้งสกลนครอุดรธานีหนองคายนำนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้นะครับที่เป็นภาพเรดาร์นะครับ ตลอดมื้อนี้นะครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับตั้งแต่ ช่วงเที่ยงนี้ไปหาเที่ยงมื้ออื่นเนาะนะครับมีเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองก็อยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับที่สำคัญก็ยังคงมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับโอกาสที่สิฟ้าผ่ามีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ก็ยังคงมีอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องบ้านเฮา นะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 35-37 องศาเซลเซียสครับ ต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส ขอให้พี่น้องบ้านเฮาดูแลสุขภาพนะครับเนื่องจากอากาศบางทีมันร้อนอยู่นะครับแล้วก็มีฝนนะครับนำทั้งอันตรายที่เกิดจากฟ้าคะนองอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นนำมีลมกระโชกแรงเกิดนำนะครับพี่น้องก็ต้องดูแลแล้วก็หมั่นสังเกตนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยานะครับผ่านช่องทางต่างๆบ่ว่าจะเป็น Facebook ของกรมอุตุหรือของศูนย์อุตุขอนแก่นเองนะครับหรือว่าทางเว็บไซต์ของศูนย์อุตุขอนแก่นนะครับ หรือนะครับเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตลอดจนช่องวิดีโอนะครับช่อง YouTube นี่แหละนะครับมีการอัปเดตต่อการพยากรณ์อากาศให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบติดตามตามแต่สะดวกที่ติดต่อหรือว่าติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศจากช่องทางใดนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะอากาศในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตั้งแต่มื้อนี้ไปนะครับหลายๆพื้นที่นะครับในภาคอีสานตอนเฮาตอนบนของเฮานี่นะครับตั้งแต่มื้อนี้ไปอุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับมื้ออื่นก็ค่อยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอาจจะมีนะครับช่วง บริเวณด้านตะวันออกนะครับที่จะมีฝนหลายขึ้นนะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นก็เฮ็ดให้มีฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหลายขึ้นกับแถบทางด้านตะวันออกของภาคอีสานตอนบนนะครับว่าจะเป็นทางจังหวัดนครพนม สกลนครตอนบนรวมทั้งบึงกาฬนำนะครับอาจจะมีฝนหลายกว่าหมู่ในช่วงจากตั้งแต่วันที่3เป็นต้นไปอาจจะมีฝน ต่อเนื่องนะครับสำหรับจังหวัดที่พากล่าวมาเมื่อกี้นี้นะครับส่วนจังหวัดด้านในก็จะมีอากาศร้อนเป็นส่วนหลายแล้วก็มีฝนเกิดขึ้นช่วงบ่ายค่ำนะครับนี่ก็เป็นลักษณะอากาศช่วงปลายฤดูร้อนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจังได๋นะครับช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับทางกรมอุตุก็สิติดตามแล้วก็ประกาศเกี่ยวกับการเปลี่ยนจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนก็ต้องคอยติดตามอัปเดตข่าวสารพยากรณ์อากาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจังมาพบกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน